หวานลูก
เอาเร็วอ่ะอัดคลิปเลยหนึ่งสอง
อยากจะบอกภรรยาไว้อย่างหนึ่งว่าไม่ได้บอกรักภรรยาทุกวัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกแทนความรู้สึกได้ ดูจากคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะคะ
นี่ แล้วมีด้วยเหรอเออ
อันดาลูกดู ไอ้เกียร์ เอาไอ้ที่ช่วยอ้อมหน่อย
เสียทำแบบนี้นะรอบหน้า
อยากให้แฟนทำแบบนี้บ้างอ่ะ
พรุ่งนี้เลยพี่กิ๊ก
นี่ค่ะ โอ้ยนี่มีน้องอันดาเนาะ
อ๋อนี่หลวงพระบางนี่หว่า
ใครอ่ะ อะไรนะ อ๋อ
ในโรงเรียนมึงถ่ายโรงเรียนได้ไหมเพื่อน โรงเรียนนะ
เออ
ใครนะ ใครนะ
วันนี้เป็นวันครบรอบ3 ปีที่เราได้แต่งงานกันมา มันมีความหมายมาก
มึงเอาเสียงสรพงษ์มาเหรอ
ป๊าป๊าอยากทำให้มันดีที่สุด อยากจะบอกมาว่า 3 ปี สิ่งที่ดีๆเนี่ยมันอยู่ในชีวิตของป๊าป๊ามาก
โอ้วันนาตั้งใจฟังตั้งใจดูมากเลยลูก
เพราะฉะนั้นป๊าป๊าอยากจะบอกหม่าม้า ป๊าป๊ากับ ป๊าเนี่ยรักหม่าม้ามากที่สุดเลย และก็อันดา ขอบคุณทั้งหมดที่ หม่าม้าให้ป๊าป๊ามา ป๊าป๊าจะเก็บความทรงจำเหล่านั้นเอาไปใช้ชีวิต เราจะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า ป๊าป๊าจะไม่ทำให้หม่าม้าเสียใจแน่นอน ป๊าป๊ารักหม่าม้านะครับ
มึงร้องไห้เหรอ
อยากให้รู้ว่า สองคนนี้ อันดา หม่าม้า
พี่เดชมาเคยเห็น
คือแก้วตาดวงใจของป๊าป๊า
พี่เดชมาเคยเห็นพี่เดชซึ่งมาเคยเห็น
รักนะครับครบรอบ3 ปีแล้วนะ ที่เราได้รักกัน แล้วเราก็จะรักกันอย่างนี้ตลอดไป รักนะครับ love love อันดาป๊าป๊ารักหม่าม้านะคะ แล้วก็ป๊าก็รักอันดาด้วยค่ะ
ชูมือลูกชูมือ
เฮ้ยวันนี้สำเร็จที่สุด เฮ้ยไอคนนี้ไม่ได้เป็นพี่ชายกูคนจริงเลย
โอ้ยแล้วแฟนใครวะเนี่ยแฟนใครเนี่ย อ้าว บอส แฟนกูเอง
ยิ้มหวานนะลูก
อยู่กับม้านั่งกับม้าเมื่อยแล้ว
ชอบชอบ อันดาชอบ
เอ๊ะ
ป๊าป๊าตั้งใจทำให้พิเศษ
โอ้ยขอบคุณมาก
เปิดไฟ
เปิดไฟเลยจ้า
ดีใจไหม
พี่แม่งโคตรเท่
เท่อะ
ขอบคุณมากเลยทุกคน
เฮ้ยมี
แบบ ดีใจเกินดีใจเกิน
เอาน้องแก้ว
ดูดอกกุหลาบนี่สวยไหมเนี่ย
ไม่ร้องนะเดี๋ยวไม่สวย
เออ
ไป
อันนี้ด้วย
ป๊าป๊าไม่ได้มีกระเป๋าหลุย
เป็นไง
เฮ้ยกล่องนี้นี่หว่าเห็นถือมาเมื่อวันเนี้ย
ป๊าป๊าอยากให้
ไอ้ยา
เฮ้ย
อะไรวะ อะไรวะ
เรื่องอะไรอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
ป๊าอยากให้หมาม้าดูว่า
อะไรวะ
ค่อยๆดึงขึ้นมาดูสิครับ
ไอ้ยา
มันหมดแล้ว
หมดหรือยัง
มันหมดแล้ว
หมดแล้วไม่มี
มันคงติดกันละ
อ่าอ่าอ่า
กูร้องไห้เลยวันนี้
อ้าว
เฮ้ยร้องทำไมเนี่ย
เคยคิดทำให้เมียบ้างไหมพี่อะ
ไม่ร้องวันแต่งแล้วร้องวันนี้
อะไรออกมาแค่รูปนี่เหรอ
นี่ก็จะร้อง
ใช่ค่ะ
อ่ะกุยได้พูดไปละ นะกุยได้พูดไปละ อ้อม ถึงตาอ้อมละ ใช่ ต้องพูดละ
เออ
อ่า
เอาไม้เลยฮะ
ขอตังค์สัก20,000ดิ เอาไปซื้อพระ
ถึงตาอ้อมพูดละอ่ะกับครอบครัว
เออ
อันดาวคุยบ้าง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ไม่ต้องไม้ไม่ต้องไม้เนาะ
ไม่ต้องไมค์ก็ได้แล้วแต่
มา
จะให้ดังก็ไมค์เลย
ไง
ก็พูดว่าอะไรดีโอ้ยตื่นเต้น
อาดามไม่นี่มาอันนี้อาดามลูกก่อนเนี่ย
ไม่คิดว่า
อาดามไม่ลูกก่อน
หน้ามาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ถือไม้ถือไม้
อาดามไม่นี่ก่อนอ่ะ
ไม่ต้องถือไม้ไม่ต้องถือไม้
อ่ะอ้อมพูด
ขอบคุณนะที่ทำมัน
อ่าอ่า
ไม่ดีใจอ่ะไม่คิดว่าตุ๋ยจะทำเซอร์ไพรส์ให้ได้เพราะว่าตุ๋ยไม่มี moment นี้เลย
นะกูว่าละ
ไม่รู้จะพูดอะไรอยู่ด้วยกันมา3 ปีมันก็มีทะเลาะกันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าแบบขอบคุณมากๆที่ป๊าทำวันนี้ให้หมอมานะไม่รู้ซึ้งอ่ะ
ไม่
ไม่ร้องไห้นะแต่ว่า
พี่ร้องไห้แทนตรงนี้
น่าแต่ว่าดีใจมากเลยขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกคนด้วย
เฮ้ย สิ่งอื่นที่ขาดไม่ได้เลยต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณปอ
ไหนบอก
ปอนี่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่
ปอนี่อบอุ่นมาก
ที่ได้รู้จักกันแล้วก็ปอนี่เป็นผู้ชายที่น่ารักมาก
ซึ้ง
ขอบคุณนะปอพี่แม่งไม่มีอะไรคำว่านอกขอบคุณ กูเป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวมึงก็แล้วกันทุกคนในวันนี้เลย
เอาไอ้มึงไม่ขอบคุณกูเหรอ
อ่ะขอบคุณที่ซื้อดอกไม้มาให้แล้วขอบคุณไม่ได้เพื่อนแจ็ค เวลาที่ต้องการอะไรเพื่อนมักจะอยู่เคียงข้างเสมอวันหนึ่งกูจะอยู่เคียงข้างมึงอย่างนี้แหละ
อะไรมึงอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ